ถ้าเธอยังไหว จับมือ
การทำร้ายร่างกายเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับคุณยาย ถือเป็นคดีร้ายแรง คู่กรณีเขาถึงขั้นนิ้วขาดเลยนะครับ ที่จะขอได้ตอนนี้ก็คือขอทนาย จะเป็นทนายอาสาหรือคุณยายจะจ้างมาเองก็ได้ครับ
แล้วแบบนี้จะติดคุกกี่ปีคะ
จำคุก6 เดือนถึง10 ปี ปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 200,000 บาท ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาล แต่คดีนี้ต่อให้ประกันตัวได้ผมก็ไม่แนะนำนะครับ จะเสียเงินเสียทองเปล่าๆ เพราะเจ้าตัวรับสารภาพไปแล้ว ยังไงเขาก็ต้องถูกจำคุกครับ คุณยายเก็บเงินไว้ใช้ดีกว่า ถ้าไม่มีใครดูแล คุณยายจะลำบากนะครับ
ล่า ใต้หล้า ใต้หล้า ทำไมทำแบบนี้ ทำไมทำแบบนี้ลูก
มา ล่าขอโทษ
เขาไม่ให้ประกันตัวนะ
ล่าขอโทษนะ
เขาไม่ให้ประกันตัว เขาบอกว่ามันเป็นโทษร้ายแรงนะ
ล่าขอโทษนะ
ขอโทษอะไร ทำไมไม่ใจเย็น ทำไมไม่คิด ฮะ
ไม่เอาลูก หยุด น้องพยายามปกป้องป๋านะลูก นะ
ปกป้อง ปกป้องใครอะแม่ ติดคุกแบบเนี้ยจะปกป้องใครได้ ห้ามอะไรไม่เคยฟังเลยอะ ทำไมไม่ปล่อยให้พี่เจ็บให้พี่อายไปดิ จะทำแบบนั้นทำไมอะ
แล้วให้ปล่อยยังไงวะ ปล่อยยังไง เราเหลือกันอยู่สองคนแค่นี้แล้วนะเว้ย ไม่คิดว่าหรอว่าฟ้าเจ็บล่าก็เจ็บเว้ย ไม่ต้องห่วงหน้านะ แล้วก็ไม่ต้องมาเยี่ยมด้วย อย่ามา
อะไร
จะบ้าปะ
ไอ้พูดแบบนี้ฮะ
ล่าไม่อยากให้ใครในครอบครัวเราต้องเข้ามาในที่แบบนี้เว้ย ทั้งมาทั้งฟ้า อย่ามานะ มานอนเยอะๆนะ พักผ่อนเยอะๆ วันไหนถ้าเกิดว่า ต้องเปิดร้านเช้าอ่ะ แล้วถ้าตื่นไม่ไหวอ่ะมาก็นอนต่อไปเลยนะไม่เป็นไรโอเคไหม นะ แล้วไม่อยู่มาก็ไม่ต้องยกของหนักรู้เปล่า ฟ้า ล่าขอโทษนะเว้ย ขอโทษที่ล่าทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้
ล่า
ดูแลตัวเองนะเว้ย
ไปละ ละ
ลา ลาลูก
หายไปไหนเนี่ย ว่างแล้วโทรหาด้วยนะ นี่ ไม่สบายเปล่า ทำไมหายไปเลย
กาด กาด
ฮะ
นี่กาดเห็นข่าวนี้ยังอะลูก เนี่ย พี่เขาไปมีเรื่องอะไรกับใครอะถูกตัดนิ้วขาดเลยนะ น่ากลัวมากเลยอะ เนี่ย ผู้ก่อเหตุนายใต้หล้าวรากูล เป็นบุตรของสองสามีภรรยาที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ซึ่งเป็นรถของนายฮิรันเมื่อหลายปีก่อน คาดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากการแก้แค้น แก้แค้นเหรอ อ้าวกาด กาด
คุณผู้ชมครับเกิดเหตุสลดใจขึ้นอีกแล้วครับรถหรูขับฝ่าไฟแดงและไปชนสองสามีภรรยาเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาคู่กรณีนั้นเป็นรถของนายหิรัญเถากุหลาบทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลเถากุหลาบครับ
จริงๆการที่เราได้มาอยู่กับอาม่าก็ดีเหมือนกันนะ ได้ลองขายของ ได้ทำนู่นทำนี่
ทำไมต้องย้ายมาด้วย
พ่อแม่เราเสีย อุบัติเหตุทางรถยนต์
เสียใจด้วยนะ
ตอนนั้น ดูเหมือนว่าคนทำจะไม่ได้รับโทษอะไรเลย สุดท้ายคดีมันก็จบไป แต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่อยู่ดี ไม่อยากพูดถึงแล้ว
โอเค ไม่ต้องพูดแล้วเราขอโทษนะที่ถามอ่ะ ฮะ
อุ้ย
แม่ แม่